สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ตอนนี้เวลาก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ พอดีมาอู่ช่างแหลมนะครับ ที่ นาพชัยนะครับ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ โอ้ย มาขายยางกันเลยเลยมาเปลี่ยน
โอ้ ได้สักบาทกี่อย่างเขาเนี่ย
เซาสี่บาทเซาสี่ถ้วน ราคาอย่างสด
เออใครอยู่สองห้าสี่สิบ
ช่างเพิ่นแนะนำให้เป็น castrol ครับ เบิดสุดเลยแม่นบ่ช่าง castrol นี่
ครับท่านมันสิเหลือมันเจ็ดลิตรชุดนึงมันสิเจ็ดลิตรนั่นแหละ
บ่จังว่าราคามันไหมราคาเท่าไหร่
เออ พันพันอะไรเนี่ยมันพร้อมกองเนี่ยนี่
บ่
มันใช้เจ็ดลิตรนี่
อืมเอา ใช้ได้สองเทื่อเนาะ
แต่เราสองเทื่อเทื่อซื้อสองซื้อเพิ่มอีกลิตรหนึ่งเพราะมันยังเหลืออยู่ดิ
โอเค โอเคครับ
รอบแรกเติมตัวนี้เทื่อก้อน เติมตัวนี้เทื่อก้อนแล้วค่อยเอาก้อนนี้เติมย่านมันไปทิมหน้าทิมหลังมันสิเฮียกระลอนหน่อยมันสิเฮียเห็นไหมได้
แม่นอยู่ดอก
สี่ลิตรครึ่ง อืม เอาเอาที่คันกองแง่มาขันออกเลยที่เครื่องหนึ่งที่คันกองแง่
ไปเปลี่ยนอยู่อู่อันหนึ่ง สร้างเขาขันกรองอันนี้แล้วบ่เนี่ย
เออมัน
น้ำมันเครื่องปูมปุปุปุออกโอ้ว่า
ปูหมดเลยเพื่อนหัน รถมออย่างนอดีแม็ก ดีแม็กไปเปลี่ยนอยู่นครพนม
อืม
เสียเลยมันโค้มเกี่ยวเขาดิมันขันโค้มเกี่ยวเขา
นั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้นล่ะ
เออ
บอกให้มาเบิ่งให้ก็เอามือขัน
บ่ได้มันต้องมีเครื่องขันเจือเพราะว่าเอามือจับทียุบมันบ่บ่บ่อยู่เวลามันยุบเดี๋ยวมันห่อนแหละมันยอบลงปีดออกแหละไอ้นี่นี่บ่ได้
ของกูนี่โอ้ยว่ะ เออ แม่นแหละ
มันจะมีเครื่องมือขันของมันโดยตรง
นี่ครับ
นี่คือขันมัน
แนวขันกรอง
อันนี้ขั้วบวก
กรองน้ำมันเครื่อง
เอา บวกเยอะหางมันถือ ระวังหางมันถือ เออมันจะมีตัวขันของมันโดยตัวโดยเฉพาะของอีซูนี่ ทำลงไป ดึงเอี้ยวเอี้ยวมันก็ค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงเรื่อยมันจะค่อยๆยุ่ยยุ่ยยุ่ยที่หน่อย เอาเขาเฮงหลายบ่ได้เบิ่งตัวใต้ตามมันนำ เห็นมากค่อยดึงแห้งมันจะตามตัวเพิ่นหัน อืม เอาค่อยๆใช้ละ
นี่ครับน้ำมันเครื่องที่ช่างคนแนะนำครับ
ไม่พ้นท้องเลย
หกลิตรขนาดหกลิตรแต่ว่าเติมสี่ลิตรครึ่งนะครับสิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ
บางคนเอาเพิ่นเอามือเอามือขันเลยมันมันบ่ได้เด้
แม่นครับเอามือขันเลย
มันจะมีไอ้ที่เครื่องขันกองมันตั้งหากเอาตรงนี้ นี่เครื่องมือของมัน
แต่พูดแล้วผมก็ได้บ่ไปใกล้จักเทื่อ <laughs> บ่ได้ล้างจักเทื่อเครื่องก็ได้มีแต่ใช้กับใช้
ล่างแล้วมันบ้านเขาเป็นสนิม
อืม
บ้านเขาจะเป็นสนิมป่ะ ล่างบ้านเขา หน้ามันก้อย
ครับช่างแหลมลงมือเองเลยนะครับ
เพิ่นเฮ็ดบ่ระวังบ่อย่าง หน้าเป็นจากเสีย แม่น เออ เปลี่ยนสปริงปั๊มแล้วบ่รถมันเล่นเล่น
ยัง
ถ้าเปลี่ยนเขาสิเล่นรถอีซูหัน
สิให้ได้เปลี่ยนใส่
เปลี่ยนแล้วดูว่าบ่ต้องห่วงเหยียบเหยียบใส่แซงเกียร์หาไปเลยปื๊ดปื๊ดโดด
เดี๋ยวมาเปลี่ยนอยู่ดอก
เออเขามาเปลี่ยนหรือสิเปลี่ยน
ฮอดพันอยู่บ่
อย่าว่างนี่นะ
หางบก็ช่วงนี้นานแล้งแล้วยางมันบ่มีขายเหรอ
ยางสิเบิดไปเรื่อยเนาะ
เออ
หน่อยลงหน่อยลงยางไป กองมันจะดำเลยเด้อกองหลายปีแล้วมันจะเยอะอืดมันหายใจก็หัว
อันเท่าใดกล่องฮะ
ฮะ
อันเท่าใดครับกล่อง
มันจะอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยบาท
บ่
มันจะอืดมันดำปึ๊ดอะนะคือผ่าที่หายใจมัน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 ติดหูมัน
เออ ครับ เบิ่งกล่องครับพี่น้อง เป่าซะก่อนช่วงนี้ยางเซาออกว่ะ ไงกุนกุน เติมสี่ลิตรครึ่งนะครับ น้ำมันเครื่อง
มันเครื่องทุกยี่ห้อใช้castrol เบิดจะไปเนี่ย เพราะมันเป็นของอังกฤษมันเป็นของไทยแลนด์เนี่ย
อืม
เป็นของอังกฤษของนอกอันเนี้ย เพราะฉะนั้นก็สิเป็นอย่างค่อยขายเจ้าคือขายcastrol เพราะ มันทนใช้เครื่องนี่สุดยอดเลยบริษัทจะไปร้อยคันรถสิบล้อไมคโครรถปิกอัพเท่าแก่หัน แล้วก็เราบอกว่าผมใช้มาทุกยี่ห้อแล้วรถรถเครื่องมือผมเนี่ย
<laughs>
แพ้castrol หมดแล้วบอก
แม่นอยู่ดอก
พวกยงยุทธไอ้ว่ายงยุทธการโยธาเฮ็ดทางไอ้ที่ สะพานลอยในกรุงเทพหัน
ครับ
ใส่นี่เบิดเด้ของเขาหัน บริษัทรถเพราะรถคันหนึ่งสามสี่ล้านบาทของเขานะ
เออ
เพราะสารรถลื่นมันดีมันสิบ่ซึกเขาเบียงสิบ่บ่บ่ซึก นะ castrol นี่ เขามื่นโลปุ๊บพอขี่ไปฮอดมื่นห้าก็บ่เป็นหยัง
ครับ
สารหล่อลื่นมันดีกว่ากันหั่นนะ พวกนี้บ่อยากแนะนำให้มันบ่ทน สารหล่อลื่นมันน้อยกว่ากันเพราะ ขายแต่ในประเทศเฮามันบ่ได้ขายต่างประเทศบ่มีใครยอมรับได้
อืม
ขายที่ประเทศลาวกับเฮานี่เท่านั้นเอง
ว่าง่ายๆว่ามันโซนยุโรปเนาะ
เออไอ้พวกนี้
ตัวนี้เนาะ
ทั่วโลกไปเลยพวกนี้castrol เนี่ยทั่วของมันแข่ง castrol เขาไปแข่งทั่วโลกมันมา castrol เนี่ยว่ามันติดรถที่แข่งพวกใช้castrol
อืม
หมด คำนวณได้มันได้สี่ลิตรครึ่ง ค่อยๆเทลง ตอนนี้มันหกลิตร เออวัดเบิ้ง อ่า วันหน้าก็ซื้อเพิ่มอีกสักลิตรกว่าเท่าไหร่ก็เปลี่ยนได้เลย
ครับ
ซื้อน้ำเครื่องสีมันได้ใช้สองเทื่อ บางคนซื้อแต่ซื้อไอ้นี่หน่อยไปใส่มันไม่ได้ใส่บ่คุ้มเงินมันมันมีตัวแถม พวกนี้มันจะมีตัวแถมซื้อหกลิตรแถมนิดนึง
ครับ
อ่ามันจะได้ถือกว่ากันนะนะ
หกลิตร
อืม พวกนี้มันใช้สี่ลิตรครึ่งใช้หลายก็ห้อนซื้อไอ้พวกนี้ฮัน
ตัวนี้มัน ตัวนี้ก็ลิตรหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
มันก็สิเหลือสามลิตร
อืม
เหลือสองลิตรครึ่งเนาะพอดี
เออเขาก็ซื้อเพิ่มอีกประมาณลิตรหนึ่งครับไอ้ลิตร
ลิตรครึ่งลิตรหนึ่ง
ที่อันนี้ที่ว่าลิตรหนึ่ง
อืมซื้อเพิ่มลิตรหนึ่ง
อืม
สองลิตรครึ่งสามลิตร
มันจะใช้สี่ลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่ง
รถอันนี้ฮะ สี่ลิตรครึ่ง
ถ้าร้านอื่นมาสั่ง
ฮะ
ถ้าร้านอื่น
เออครับมันมันคือข้าวต้มน้ำอ้อยใช่ไหม มันน้ำเย็น
มันมันหมุนเวียนวะ
มันหมุนเวียน
มันมันบ่มีอากาศหายใจเนาะ
ครับมันบดหายเทถ้าเขาเติมหน่อย ซิดขึ้นมันก็เย็นแล้วนะซิดขึ้นมันก็เย็นแล้วนะ
มันต้อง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 หมุนเวียนกัน
หน่อยหลายพัดอันตราย
อ่านั่นแหละอันตราย
หลายหลายพัดบ่แล่น
อืม
<laughs>
อะไรก็บ่ดี
ถ้ามันขาดนิดนึงเพิ่นค่อยเอาไปเอาไว้ให้เพิ่นเพิ่มที่เช้าเราติดเครื่องเราสิไปทางไหนแล้วก็วัดเบิ่งก่อนแม่นบ่ล่ะแต่เช้าเขาก็เช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะมันเข้ากองไปนี่ได้มันสิแห้ง
ครับผม
ที่เช้าเจ้าวัดเบิ่งอีกเทื่อนึงถ้าขาดเจ้าเอาเพิ่มเล็กหน่อยเด้อเทใส่เข้าไปเล็กหน่อย
แม่นอยู่ดอก ครับครับ
<coughs> รถวิโก้คอยคอยใช้แต่ไอ้แต่น้ำเครื่องจะสองพันห้าเด้ วิโก้หัน
<laughs> แม่นอยู่ดอกคันใช้อั่นของดีๆไปแล้วมันก็เครื่องมันก็ดี
เออ เสียงเสียงมันติดมันบ่ได้หูแล้วรถหัน
เออ
เสียงมันสิต่างกันเลยเล็กกับเล็กเสียตีกันนั่น
แต่ว่า มันเป็นหยังจั่งว่ายามมื้อเช้าสตาร์ตเครื่องสั่น
สั้นบ่
อืม
น้ำมันจะเติม บี สิบ น้ำมันจะเติม บี สิบ ห้ามเติม บี สิบ ถ้าเติม บี สิบ มีปัญหาโลด
แม่นบ่
น้ำมันการเผาไหม้มันบ่บ่สู้ บี เจ็ด มันเผาไหม้บ่ระเบิดบ่บ่กันอันนั้นคือสิติดแน่สิดับแน่สิติดแน่สิดับแน่กึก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 พูดมันฮ้อนพุ่น
แม่นแม่นแม่นสั่น สั่นจนว่าสิอั่นหลุดออกต้องได้เหยียบคันเร่งส่ง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ล้อบ่ขึ้นว่าง่ายง่ายโลด
ถูกต้องฮะ ให้มันเข้ากอง แล้วแล้วมันล่างมันล่างตัวนี้น้ำนี่ล่างตัวนี้บางทีไอ้ มัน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 จะ
ปั๊มโซล่านี่บ่
ถ้ามันขาดตบตบขี้ฝุ่นขี้ขี้ฝุ่นมันมีลิ้นวาวอยู่ในเนี่ย
อืม
ตบตบตบให้มันให้ขี้ขี้ผงมันออกสินะ
ครับ
มันก็สิล็อกน้ำน้ำน้ำมันให้ไม่ให้แล่นกลับถัง
ครับ
ที่ตอนสอบ ลากสายลมมาเติมลมให้เพิ่นน้ำเด้อ เช็คลมให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบรรทุกอยู่เด้อ หน้าสี่สิบหลังสี่สิบห้า
บริการดีครับอู่ช่างแหลมแนะนำ ไปไกลไปไกลมานะมาใช้นะครับ
บางคนเป้ากองเอาทั้งตูดขึ้นมันก็ดับเลยนะที่เครื่องมันดับเลยเอาตูดขึ้นมัน
เออ <laughs> มันหายใจบ่ออก <laughs> คือคนนี่แหละเนาะ
มันหายใจไม่ได้ ไม่มาละมันมันไปอุดหูหูหูดังมัน ติดหูหายใจมัน
โอเค เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ เป่ากล้องแล้วก็เช็คลมยางนะครับ เป็นไงคันคันฮ้อนนี่นิ่ม ปกตินะครับเสียงแบบนี้ครับ